นะครับก็สวัสดีทุกคนนะครับก็นี้นะครับแล้วกลับมาเกม Minecraft อีกแล้วนะครับแล้ววันนี้นะครับแล้วกลับเปิด Lucky Block อีกเช่นเคย
เออ เข้าเข้าเข้า
แล้ววันนี้แล้วกลับอย่างพี่บอยเฮ้ย
เออเข้า
เข้าอะไร เดี๋ยว
เล่นเกมอยู่แป๊บนึง
เราก็เล่นอยู่ที่เกม Minecraft เนี่ย
ไม่ได้ดาววิวกำลังมันเลยโอ้เอากูแหลกเอาตายเลยเอากูแรกอะโอ้โห
อ้าว
FPS drop ตายห่าละ
แหลกเหรอแล้วช่วงนี้โทรศัพท์ค้างกระตุกด้วยใช่ไหม
กระตุกมากเลยมันค้างกระตุกแหลก
อ๋อ นี่เลยนะครับ ถ้าทุกคนไม่อยากเจอปัญหาแบบบอยเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะมีแอปมาแนะนำนะครับ ซึ่งแอปนี้เนี่ยมีชื่อว่า iClean นะครับ เราเข้าไป Store ไปเลยนะครับ ก็พิมพ์คำว่า iClean ไปเลยเนาะ I C L E A N นี่นะครับ หน้าตาแอปก็จะเป็นแปรงสีขาวแล้วก็ข้างหลังเป็นสีฟ้านะครับผม ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็โหลดเสร็จแล้วเนาะ นี่นะครับ พอโหลดเสร็จแล้วเราเข้าไปแอปได้เลยนะครับ ซึ่งเจ้าแอป iClean เนี่ยเขาสามารถล้างขยะโทรศัพท์แล้วก็สแกนกำจัดไวรัส แล้วก็สามารถเร่งความเร็วความจำได้ด้วยนะครับ นี่นะครับพอทุกคนโหลดมาทุกคนก็กดล้างขยะโทรศัพท์ไปเลยนะครับ ซึ่งเขาก็จะจับการทำการล้างขยะที่ไม่จำเป็นออกจากเครื่องเรานะครับ โอ้โห ไฟล์ขยะในเครื่องผม1กิกโคตรเยอะ นี่นะครับเรากดล้างไปเลย เรียบร้อยครับ ล้างเสร็จแล้วนะครับ หรือไม่ว่าจะเป็นสแกนและกำจัดไวรัสหรือว่าที่เราไปเข้าเว็บที่แบบไม่น่าเชื่อถือเงี้ยนะครับ ก็จะหารายการไวรัสที่มีความเสี่ยงในเครื่องของเรานะครับ นี่นะครับ สแกนเสร็จแล้วนะครับ โทรศัพท์ของผมปลอดภัยนะครับ หรือไม่ว่าจะเป็นการเร่งความเร็วความจำนะครับ นี่เราก็กดไปเลย โทรศัพท์เราจะได้ทำงานเร็วขึ้นนะครับ สามารถเร่งความเร็วความจำได้ทั้งหมด 200 เมกโอ้โห ถือว่าเยอะมากๆเลยนะ นี่นะครับ แล้วเขาก็จะปิดแอปที่แบบใช้ความจำนะครับ นี่นะครับ เพิ่มพื้นที่ว่างในแรมไปได้ 195 เมกนะครับ ต่อไปนี้เนี่ยเล่นเกมลื่นไม่ค้างไม่กระตุกแน่นอน และอีกอย่างของฟังก์ชันแอปนี้เนี่ยที่น่าสนใจมากๆเลยที่ผมจะแนะนำก็คือฟังก์ชัน App Lock นะครับ ซึ่งฟังก์ชัน App Lock เนี่ยก็จะช่วยล็อกแอปที่แบบไม่อยากให้คนอื่นเข้าไปดูนะครับ เราก็กดมาที่ฟังก์ชันใช้บ่อยนะครับ แล้วก็กด App Lock ตรงนี้นะครับ นี่เราก็สามารถเลือกได้นะครับว่าเราจะล็อกแอปไหนนะครับ นี่ งั้นผมล็อกไปแค่นี้ก่อนละกันเนาะ แล้วก็กดล็อกไปนะครับ แล้วเขาก็จะให้เราตั้งรหัสผ่านนะครับ ซึ่งเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะเป็นแบบวาดหรือว่าแบบรหัสผ่านนะครับ งั้นผมเอาเป็นแบบตัวเลขแล้วกันเนาะ 1 2 3 4 แค่นี้นะครับเขาจะล็อกแอป 6 แอปที่เราเลือกไปแล้วนะครับ แล้วอีกอย่างเนี่ยวันที่ 21 ถึงวันที่ 27 นะครับแอป iClean ก็มีกิจกรรมปีใหม่ด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเราอยากร่วมสนุกเนี่ยเรากดกิจกรรมตรง 500 บาทตรงนี้เลยนะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าของรางวัลเนี่ยมีมากมายมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบัตร Google Pay 500 300 โห ถือว่าแจกเยอะมากเลยนะ ซึ่งถ้าเราอยากได้บัตรเนี่ยเราก็ต้องทำตามภารกิจที่เขาบอกนะครับ ภารกิจเขาบอกว่าให้ลบไฟล์ขยะเร่งความเร็วแรมสแกนไวรัสประหยัดแบตมือถือลดอุณหภูมิ CPU นะครับ หรือไม่ว่าจะเป็นให้เราโหลดแอป Nox Cleaner Nox Security iSecurity Nox Lucky นะครับ พอเราทำเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็จะได้บัตรมานะครับ ซึ่งเราก็สามารถเอาบัตรเนี่ยมาแลกของตรงกล่องของขวัญตรงนี้ได้นะครับ ก็จะมี 2 ชุด 5 ชุด 9 ชุด 13 ชุด ทุกคนก็ทำกันไปนะครับ เป็นไง ผมบอกเลยว่าแอป iClean เนี่ยโคตรดีเลยนะ ซึ่งทุกคนเนี่ยสามารถโหลดได้ผ่านตาม description ผม หรือว่าจะเป็น Play Store ได้เลยนะครับ เป็นไงพอโหลดมาแล้วโทรศัพท์ลื่นขึ้นไหมล้างไฟล์ขยะโทรศัพท์ไปได้เมื่อกี้แล้วบอยกดล้างไปได้ทั้งหมดกี่กิกอะ
กิก2กิกเลยนะประมาณนั้น
อ๋อโอเคมาเข้าเรื่องกันดีกว่าโอเคนะครับแล้ววันนี้นะครับแล้วก็เปิดแล้วเกมที่มีชื่อว่า Lucky Block Beanie นั่นเองนะครับหรือที่แปลว่าหมวกนั่นเองเนาะอยากถามคนสร้างว่า Lucky Block ชื่อว่าหมวกใช่ไหมแต่ทำไมว่า Lucky Block มันไม่เหมือนหมวกเลยวะเนี่ยมันเหมือนหมวกไหม
เขาคิดภาพไม่ออก
มันคือหัวใจแล้วก็เขียนว่า TY TY แปลว่าอะไรวะ
Beanie อาจจะเป็นชื่อแฟนเขาอะไรเว้ย
อ๋อ TY T ก็คือ T Y ก็คือเคียวยะก็แปลว่า TY T เคียวยะ <laughs> โอเคนะครับแล้ววันนี้นะครับก็มาสู้กับไฟนั่นเองเป็นไงไฟโอ้โห ซึ่งไฟเนี่ยนะถือเจ้าแมวน้ำด้วยนะจะเอาแมวน้ำไปย่างไงนะ <laughs> ซึ่ง Lucky Block นี่เนี่ยเท่าที่ดูเราก็ไม่เคยเปิดกันเลยนะอ่ะวางละมาหน้าตาก็แบบเอ้า <laughs> ไปวางซ้อนอีกโอเค มา1
1 2 3
2 3อ้าวว่างต่อไปของเราปึ๊บอุ้ยของเราได้เป็นอะไรอ่ะกางเกงดัก กางเกงเป็ดใส่แล้วเป็นเป็ดเลยพลังก้าวพิฆาต
กูเปิดได้ของ มึงมันว่างเปล่าอ่ะกูมึงได้ของดีอ่ะอยู่ได้ถ่าน
จะได้ อุ้ยกางเกงเป็ดอีกแล้วกูว่าไม่ใช่แล้วได้กางเกงเป็ดซ้ำเลยเนี่ยเอฟเฟกต์เดียวกันเลยนะครับทุกคน
รู้รองเท้า เอาไหมกูเอาไหมกู
ให้ทำไมอ่ะให้เดี๋ยวก็แพ้ดิเฮ้ยทำไมวิ่งเร็วจังเลยอ่ะ มาต่อไปเฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้น้ำอะไรอ่ะเอ้ย
กูไปดูแฟลช
น้ำเอาน้ำมา
ไอ แอมเดอะแบ็ค
ทำคิวรัวๆนะที่น้ำอะไรอ่ะน้ำส้มเหรอไหน drop มาดิ เอ้ย drop มาสักทีดิ <laughs> มันเอาไปกินด้วย น้ำอะไรมาทุกคนไหนลองกินดูดิ โอ้ เฮ้ยน้ำเป็นแบบที่ดีมากเลยเนี่ยโอ้โหสุดยอด โอเคมาต่อไป อันนี้อะไรกางเกงอะไรอ่ะกางเกงโคโคล่า
ได้กินเสร็จแล้ว
กางเกงโคโคล่ากับกางเกงดักนี่คือก็ อันเดียวกันเลยไม่ต่างกันเปลี่ยนแค่สีถามว่าชอบสีไหนชอบสีเหลือง
ของกูว่าได้สีเนี้ย
สีอะไร
ตาล
อ๋อสีน้ำตาล โอเคมาต่อไปเฮ้ยดาบ อะไรอ่ะ
ว้า
ดาบ Beanie OP Soft โอ้ยดาบมันจะแบบ damage เยอะไปไหนวะเฮ้ย ไม่ตายอ่ะเดี๋ยว
เกมนี้คงเสมอ
เฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่แล้วเฮ้ยทำไมไม่ตายอ่ะเอ้า
ก็บอกว่าเกาะกูอันเป็นเปิล
ดาบมัน damage เป็นล้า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 นเลยนะเฮ้ยเฮ้ย
พี่กูก็ทำอะไรอ่ะ
นี่ไงเคลียร์เอฟเฟกต์มาแล้วเอ้าเอฟเฟกต์ก็ไม่หาย
เขาบอกว่าเกม Unbreakable
โอ้โหเก้งเกงเนี่ยนะ มันจะโหดอะไรขนาดนั้นวะน่ะ เฮ้ยเป็ด
ได้หมด
อะไรอ่ะ อู้ ดาบเป็ด JY เอ้ย JR ย่อมาจากอะไรวะ <laughs> ลืม ไม่รู้
จังไร
อ๋อ
จังไร
เดี๋ยวจังไรอะไรเกี่ยวอะไรดูดิเป็ดอ่ะน่ารักมากเลยดูดิแบบตาลอยด้วยดูดิบอยตาเหล่อะ
เป็ดสุปัญชาเหรอ
เหล่แล้วก็เอ้ยเหล่เอ้ยแล้วก็เดินไปทำคิว
ตาเหล่มึงดูกูเหล่แน่เดี๋ยวมึงหือ
มาเหมือนกลัว อันนี้เป็นอะไรอ่ะหมวกมังกี้มีลิงด้วยโอ้โห คนสร้างเขาสร้างสรรค์อย่างวะเนี่ยคนทำเนี่ย
สร้างสรรค์จริง
อันนี้เป็นแร่โอเคทำไรอ่ะโอ้โหโกนะทาบของโกนะ
ครับ ยุ่งอ่ะ
อันนี้น่าจะเป็นเสื้อโคโคล่าใช่ไหมเออใช่ นี่ไงเสื้อโค้กจริงด้วยโอ้โหโลโก้โค้กแม่งมาเต็มเลยนะ <laughs> มาต่อไป อันนี้ยาอะไรอ่ะ ต้องลองปั๊บอ๋อยาส้ม อะไรมันเป็นยาส้มไหมล่ะ อันนี้ Nether Star โอเคเอามันมีแร่ด้วยเหรอ
แล้ว เป็ดมันมีไฟเองเหรอ
ฮะเป็ดอะไร
เป็ดมันแค่ไฟ
อ๋อเออ มากล่อง100 บวกมากนะครับทุกคน นี่กล่อง100 บวกนะโหลเฮ้ย โอ้โห Nether Star เราโอ้โหตอนนี้เราขาดแค่เอาเราครบเซตแล้วนี่หว่าอ๋อขาดแค่รองเท้าโอเคแน่นอนว่าตอนสู้เราจะต้องถอดชุดก่อนแน่นอนตอนนี้พี่บอยมีของกินหรือยังเนี่ยอย่างเงี้ยยังไม่มีใช่ไหม
อันเมียน เนี่ยของกูที่ถืออยู่
อ้าวใช่เหรอกินได้อะไรกินดิ
ไม่กิน
มัน
เนี่ย
กินไม่ได้บ้าอันนี้เป็นยาทุกคน
ให้กูกินบล็อกเออเลยอย่างนั้นน่ะ
อันนี้ยาอะไรอ่ะยาพิษเหรอ
ได้หัวเป็ด
ยาอะไรอ่ะปาไปแล้วอ่ะ <laughs> นี่ก็เบอร์ตลอดเลยอันนี้เป็นกางเกง กางเกงกระต่าย bunny bunny แปลว่าอะไรกระต่ายเหรอหวานถูกปะวะ
นี่แปลว่าไก่ถูกแล้ว
เสื้ออ่านผิดขอโทษนะ
เฮ้ยบอสแชตติบอสแชตติที
<laughs> อันนี้หมวกโคล่าอีกแล้ว
บอสแชตติ
ฮะอะไรบอเชนติ
เอาอะไรนะโอ้ย
แล้วลาวามาจากไหนวะเนี่ย <laughs> มาต่อไป อันนี้เป็ดอีกแล้ว เมื่อไหร่เราจะได้แมวน้ำเนี่ยอันนี้เป็นกางเกงกระต่ายได้มาแล้วคือมันได้กางเกงเยอะมากทุกคนเอาจริงๆ
ไม่ถอดผมไม่ถอดอยู่นะครับคุณโกงนะ
เนี่ย error
เออกูลืมพูด
อันนี้อะไรอ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อคือกางเกงบอย
ฮะ
error ที่บอยได้มันคือกางเกงนี่เนี่ยใส่ได้ดูดิ เนี่ยกางเกงขาสั้นอ่ะ
เอาเสื้อ
<laughs> อ๋อบอยคือเสื้อ อ๋อ อันนี้หมวกมันคืออะไรวะอ่านไม่ออก <laughs> อันนี้สลามไม่เอา โอ้โหคือแบบของ
โอ้โห
Lucky Block นี่คือโหดทุกอันจริงๆอ่ะแล้วแบบของก็สวยจริงๆ
กูไม่ได้อะไรเลย
แหมบอกไม่ได้ของครบเซตฮัลโหลโอ้ยเมื่อกี้เปิดได้อะไรอ่ะ ไหนอ่ะอ้าวหาย
ไม่ได้หรอวะ
ไม่รู้ มาต่อไป
ได้หรอวะ
ไม่รู้อ่ะอันนี้เป็นกระจก ตอนนี้ผมขาดอ้าว
แล้ว
บอสเชนตีอีกรอบนึงโอ้โห บอสบอกอยู่เฉยไม่ได้มันงุนมันงัดถ้างัดมันต้องแบบใช้ ulti
บอสตีอ่ะว้าว
โอ้โหแหลกเลยทุกคนโอ้ย
ผมเซ็ตผมว่าทีเซ็ตบอสให้โหดขนาด
ต้องทับคิวละ เออแหลกแหลก
เอ้าเอาของกู
<laughs> เย่เย่ของมันหายไปแล้วก็มันแหลกอ่ะ <laughs> หุ้ย
ฆ่าบอสเลยละกัน
บอยได้แร่บอยได้แร่ Beanie ใช่ไหม
เออ
อ๋อแล้วก็ได้เหมือนกันนี่ไงมาได้รองเท้ามาแล้ว
ไม่ใช่ของเป็นของกูเป็นแน่นะ
โอ้โหเกาะมันสวยอยู่เนี่ยไหนลองคราฟดาบดูดิมาไหนดาบเป็นยังไงโอ้ยดาบ damage เยอะมากๆเลยอะแต่ว่าทำไมเป็ดมัน damage แบบไม่เยอะเท่าไหร่เนาะแต่ถามว่าเยอะไหมเยอะ
เป็ดมันไม่มี damage
มี damage เนี่ย99999เนี่ยไม่มี damage ได้ไงเนี่ยของบอยได้ไม่มี damage มากกว่า
เออของกูไม่มี damage ของกูจะหมดแล้วนะ
นั่นแหละ ของบอยเป็ดกากเหลือกี่กล่องอะ
เดี๋ยว22
อ๋อผมเหลือ 3-4 นะครับอันนี้โอ้โห คือแบบ Lucky Block คือแบบทุกอย่างมันสุดจริงๆว่ะ Lucky Potion คือแบบเยอะมากๆอ่ะ โอเค
โอ้เน็ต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 อ่ะ
อันนี้อะไรอ่ะ one hit ตีในรอบเดียวแต่ damage infinity
เน็ต เน็ตเน็ตเน็ตอ่ะ
ฮะ เอามันค้างทุกคนไม่เกี่ยวที่เซิร์ฟผมนะเซิร์ฟผมไม่ได้ค้างนะทุกคน เอาโอเคครับทุกคนตอนนี้บอยก็กลับแล้วเนาะมาเปิดต่อเฮ้ยหลุดไม่รู้เรื่องไม่รู้เวลาเลย
เออผิดตลอดแหละ
ก็ผิดตลอดแกเพิ่งรู้เหรอ
เออไม่เคยถูกในสายตาเธอหรอกเนื้อด้วย
อันนี้อะไรอ่ะอันนี้โคล่าไหนลองกินดูสิ ทำไม Lucky Block นี่แบบโคล่าเยอะจังเลยวะเนี่ยฮะเน้นโคล่านะประเด็น
โคลาโคลาข้าจะเป็นสปอนเซอร์อะไรนะ
เฮ้ยหมวกเป็ดเอาได้ยังวะอ๋อยังไม่ได้
โอเลโอเล
กาบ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 
เย่เย่ทุกเวลาเละฮะ
บอย ดาบนี้มัน one hit อ่ะ damage infinity อ่ะ อ้าวไหนมึงบอก one hit วะไม่เห็นตายเลย
ก็กูเป็นคนที่โหดกว่าวันทีเนี่ย
อ๋อ เฮ้ยโอเคใกล้หมดแล้วนะครับทุกคน
จะหมดละจะหมดแล้วนะ
รู้แล้ว อันนี้หมวกเป็ดอีกแล้ว
จะหมดแล้วนะ
บอยอ๋อบอยได้เป็ดแล้วลืมไป ปึ๊บ
ชุบ
เหลือ15กล่องนะมาใครโอ๊ย
หมดแล้ว
ไป ใครจะบอกแล้วว่าใครเปิดมาก่อนชนะ <laughs> มาแข่งกัน
เอากูก็ ของกูหมดแล้ว
กูยังไม่หมดกูเหลือ14กล่อง <laughs> เอาเดี๋ยว
งั้นกูชนะแล้วงั้นไม่ต้องสู้เนาะ
อันนี้กางเกงอะไรอ่ะกางเกงมังกี้
เร็ว เร็ว
อ๋อกางเกงน้ำตาลนั่นคือกางเกงมังกี้ที่บอยใส่นี่เอง
เร็ว
เฮ้ยโคล่ามันปิดไม่ให้กูไปเอา เฮ้ย
เอาไว้
<laughs> 9กล่องแล้วอ้าย
ปั๊บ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 
ปึ๊บ อันนี้เป็นยาอีกแล้ว
เก็บของได้นะเก็บของได้
มึงปั๊บอะไรอ๋อมีของเลยเหรอไม่เห็นมีของเลย
ลองเปิดดูมันมีของอยู่กูเก็บไว้
ไม่มี
มี
ไม่มี
กูใส่ไว้อย่าเถียงดิ
มันไม่มีไอ้บ้าดิ
ลองดูสักกล่องอ่ะเปิดเสียเวลา
โอ้อันนี้อีกแล้วไม่เอา โอเคครับมากล่องสุดท้ายบวกกันเลย100บวก มาได้อะไร เฮ้ย อันนี้หมวกอะไรอ่ะ เพนใช่เหรอเพนกวินเหรอ ใช่ปะไม่แน่ใจอ่ะ <laughs> ไม่รู้อ่านมั่ว โอเคครับทุกคน คือผมได้ก่อนช้ามาจากไหนวะ งงอ๋ออ๋ออะไรวะอ๋อเพราะเรากินโคล่าลืมไป
จากกู ขอดิ โอ้ละเอาเลยโอ้ละ
<laughs> โอเคครับตอนนี้พวกเราก็เปิดหมดแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะขอสู้กับบอสไฟเลยดีกว่าเอาละครับตอนนี้พวกเราก็จัดของเสร็จแล้วผมจะสู้กับบอสกันแล้วนะครับก่อนที่เราสู้กันอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์เราสามารถช่วยใจเจ้า <laughs> ทำไมมันต้องรัวตลอดเลยวะเนี่ย
ใช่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 
<laughs> นั่นแหละ บอยก็จะยิงใช่เหมือนเดิมเนาะโอเคมาเดี๋ยวเราก็มาเริ่มกิน buff กันเลยดีกว่ามาจัดไปเลยแล้วผมจะเก็บ buff อันเนี้ยไว้กินกับบอยแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวเราแพ้นะครับไม่ยอมแน่นอนว่าเราต้องถอดชุดเกราะกันแน่นอนนะไม่ได้ใส่หรอกจริงๆ <laughs> โอเคอ่ะเริ่มกินได้เลยมาผมจัดไปเลย
ไม่มีไม่ต้องกินหรอกถ้าบอสอ่ะบอสมันจอกกันนะ
อ้าว หน้ามาประมาทกันไประวังตายไม่รู้ไว้นะมา1 2 3ปึ๊บบอสมาแล้วไหนลองให้บอสทำอะไรก่อนบอสปาไฟแค่นี้เองเหรอโอ้โห โอ้โหโดดเลยโอ้โห บอสกัดบอสอ้าว อ้าว เดี๋ยว
บอสกันเลยไม่รู้แล้ว
แล้วทำไมตีไปไกลจังเลยอ่ะ
อ้าวบอสกลับมาแล้ว
เอ้าทำไมบอยตีไกลจังเลยวะโอ้โหนี่ผม
ไม่ตีไกลกูตีกระเด็นไกล
อ๋อที่ผมใช้มือเนี่ยเอาดาบแตกไม่เป็นไร เฮ้ย
อ้าว
<laughs> อย่าใช้ดาบตีกระเด็นใส่สิ
กูไม่ได้ตี
ไม่อ๋อเราตีโอเคครับทุกคนบอสกลับมาแล้วมาสู้ใหม่มารอบนี้ไม่หายไปไหนแน่นอนโอ้โหแต่บางทีก็รู้สึกว่าบอสแบบกากไปหน่อยมันปาแค่แบบ <laughs> นะ
ก็ต้องเป็นคนเซ็ตอ่ะ
แต่ถือว่าบอสกากแต่ว่าแบบมันอึดมากนะดูดินี่ดาบเป็ดผมแบบเป็นล้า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 นเลยเนี่ยคือแบบโอ้โห
อ้าว
ยังสู้ไฟไม่หลบแทบไม่เข้า
ว้าว
แต่ก็เข้าอยู่เหมือนกัน
ตีตีตี
เรียบร้อยครับผมชนะแบบโคตรชิล
ตี
โอเค
ผมเป็นคนปิดฉาก
มาเดี๋ยวต่อไปนะครับแล้วก็มาสู้กันดีกว่ามานี่มานี่
ไป ถอดเกราะออกเลยไหม
ใช่มา
คุณ
ตรงนี้แหละ
จะมาทาไฟอ่ะ
เดี๋ยวเราก็เริ่มกินบัฟไปได้เลยมา
ถอดเกราะเลย
กินบัฟเลยมากินแล้ว
ถอดเกราะถอดเกราะก่อน
กินบัฟก่อนกินบัฟ มา
เอาถอดแล้ว
โอเคแล้วก็ถอดนะครับผมมาพร้อมหรือยัง พร้อมยัง
งำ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 
พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วก็เริ่มไปเลยมา
เอ๊ะ
เรีย
เบื่อ
มึงมีของกินแค่เดียวเหรอ
ฮะ
มึงมีของ
ไม่มีเลยต่างหาก
เอาไม่มีของกินจริงเหรอ
ไม่มี
ไหนมึงตีกูดิ
ไหนวะ
ตีดิ
อยู่ไหนอะ ว้า
ขนาดมันตีผมมันยังตายอ่ะ โคตรกากอ่ะ
จริงๆผมก็ยอมแพ้มาในคลิปนี้จริงๆผมมีของกิน
เอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ กดเกิดดิ
ตีมือเปล่าแม่งเลยเอ๊ะ
เอ้ยเอาดาบตีสิ อ้าวตายนี่หว่าอ้าวกูก็ตายนี่หว่านั่นแหละ <laughs> นั่นแหละสรุปว่า
เอาคนชนะผมชนะทุกคน
บอยแพ้เพราะ buff ผมนะครับผมมี buff แบบตั้ง4กว่าอันนะครับโอ้ผมบอกแล้วเอ้ยบอยยังกากอ่ะ
ทำไมถอดเกราะก็เสมอเลยจริงมึงไม่ถอดมึงเอาไอ้ถอดเองมึงกลัวเสมอมึงอยากชนะไง
จ้าจ้า ใครจะไปรู้ว่ามันจะตายแล้วโอ้โหโอเคนะก็สลับคลิปนะครับแล้วก็ชนะกับบอสไปนะส่วนบอยก็แพ้ไปส่วนแล้วก็ชนะบอยเย้ไอ้กากบอยแพ้
โกง กูชนะเอาสองคลิปเหม็นพูดเลย
โอเคนะใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์แล้วสอนผมไว้เจอคลิปหน้านะครับบ๊ายบายบายน้อย
ไม่ได้